เนี่ยท่านผู้ชมครับ พอดีมาหา อะไรเครื่องตัดหญ้ามาเจอ เครื่องตัดหญ้าราคาแปดร้อยบาทครับ อือหือ ผมจัดเลยครับ ท่านผู้ชม ใครอยู่ละแวกใกล้ๆเดี๋ยวอยากรู้ก็ อยู่ในแถวนี้ก็เดี๋ยวผมจะ บอกร้าน
แยกเป็น
เพื่อนดู
ส่วนอยู่เลยเนี่ยของไปประกอบเลย
เนี่ย
นี่
เออเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดอันนั้นไม่ติดค่อยมาเอานี่ ดูก่อน
ประกอบเลยนี่ของ แยก
อุ้ยตัวนี้ไหม้เลยเนาะนี่เนาะ
ทำไมเนี่ยตัวนี้แล้วเนี่ยจะใครมาแยกออก ว่าจะประกอบไปไม่ได้ประกอบ
เนี่ย อืมนี่อันนี้ก็ใส่นี่เนาะ
ไอ้ ตัวนี้ตัวนี้ ของเขาไม่จะเจ๊ผมมาติดมันเนี่ยมันเป็นล่าง
อืม
แต่ตัวนี้ก็ใช่ก็ติดเลย
อืม
ตัวนี้
ไหนลองไหนลอง ลองดูดูลองตัวไหนมันดี ใจ ไม่ไหนดีกว่ากัน หืม
มันก็คือกันตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช่ดอก
เนาะ
ไม่กัน
อืม เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม กลับมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ นี่ครับราคาแปดร้อยครับท่านผู้ชม อือหือ ไม่รู้ว่าจะ หาที่ไหนถูกได้กว่านี้อีก นี่ เขาเขียนว่าห้ามจุดไม้ขีดนะครับ แต่ไปเช็คไม่รู้นะครับนี่ ห้ามจุดไม้ขีดอย่างรูปไม้ขีดมีไฟ ยี่ห้อแมกนัม Easy Start อ๋อสตาร์ทง่าย เป็น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง อะไรค่อนข้างจะ หาง่ายครับท่านผู้ชม รุ่น สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย นี่ครับ แปดร้อย ผมก็เลยต้องซื้อครับเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อ ไปซื้อตอนที่ว่าหน้าหนาหน้าฝนนะ ผมว่าจะไม่ได้หรอกแปดร้อยเนี่ย แต่ถ้าเกิดใคร ใครอยู่ละแวกนี้นะ อยากได้ก็ถามผมได้เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ เดี๋ยว มาลองดูกันเลยครับว่ามาถึงบ้านแล้วมันจะ สตาร์ทติดหรือเปล่า อ่าผมจะสตาร์ทให้ดู แน่นอน ดับก่อน ครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นให้ ท่านผู้ชม ไล่ขัน น็อตให้หมดนะครับท่านผู้ชม ไล่ขันน็อตทุกตัวเลยครับ แบบเนี่ยหา หกเหลี่ยมมา นี่ครับ อันนี้เบอร์ไหนเนี่ย อืมอย่างเงี้ย อ่าอันนี้แล้วก็ดังแก๊กหนึ่งก็พอนะครับนี่ นี่ นี่ครับ ไล่ตัวนี้อันนี้อันนี้ ไล่ข้างในด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ ข้างในเนี่ย มีน็อตมีน็อตตัวไหนไล่ให้หมดครับท่านผู้ชม ไปซื้อยี่ห้อไหนมาก็ช่างครับ ไล่น็อตให้แน่นทุกตัว นี่ดูมี มีตัวระบายนี่ด้วยนะครับเนี่ย ให้ไล่น็อตให้หมดแล้วเวลาเลิกเลิกใช้งานนะครับ ให้ ท่านผู้ชมเดนน้ำมันออกนะครับ นี่ครับ เดนน้ำมันออกจาก ตูดคาบูนี่นะครับนี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะใช้งานได้นานครับเดนน้ำมันออกแล้วก็เทน้ำมันออกให้หมด เวลา เวลาเราจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้ผสมสองทีลงไปในนี้แล้วเขย่านะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะไปเติมข้างในนี้นะครับ เติมแล้วก็เติมสองทีไปแล้วเขย่าข้างในนี้ไม่ทั่วครับ แล้วเครื่องของท่านจะพัง ก็สำคัญใช้งานเสร็จแล้ว ให้ท่านผู้ชม เทออกครับ เทออกเลยอย่าเก็บไว้ อืม เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมก็จะสามารถใช้งานได้นาน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าผมทำการทดลอง ตัดหญ้าดูแล้วปรากฏว่าใช้ได้ครับ แปดร้อยครับท่านผู้ชม หลังจากนั้น เมื่อเราขันน็อตอัดจระบีอะไรแล้วก็ทดสอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ เราจะเก็บไว้ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม เดรนน้ำมันออกให้หมดนะครับ เทเทถังเลยครับแล้วก็เดรนได้ขบูออกให้หมด อย่าให้มีเหลือ แล้วก็สตาร์ทสตาร์ทให้ดับคามือเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ เก็บไว้ได้ครับ อย่าอย่าอย่าทิ้งน้ำมันให้ค้างถังหรือว่าค้างคาบูนะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องตัดหญ้าของเรา หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ฝากผู้ชมกดติดตามกดสับตะไคร้กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจแก่ผม สวัสดีครับ